หัวใจ รับดิ เอา
มึงต้องเห็นเลยเหรอ
เร็วเร็วมันดิ้น เอ๊ะ
โอ้ยคนจะต่อยมวยอ่ะ
ด้านนี้ได้ไหม ทำให้เร็วทำให้เร็ว
ขอปิด
นะ
นม
ไม่เห็น
ไม่เห็น
ก็ตั้งไกลๆหน่อยดิ
มันไม่มีที่วางอ่ะ
เมย์ทำท่านี้สวยเนี่ย
มันจบแล้ว
เอาเปิดใหม่
ได้อะ ทำไมอ่ะก็ได้อ่ะ
ถือว่านี่ขอ
อย่าทำแบบนี้อีก
ทำไมอ่ะก็ได้แล้วนะ
ไม่เหมือนคนสตาร์ทรถไม่ติด
ฝึกมาแล้วนะเว้ย
ถือว่านี่ขอซ้อมมาใหม่
พี่เบย์ทำท่านี้ดิเอ้ยพี่
เมย์ท่า เมย์ท่า
อุ้ยชุดนอนสวยอ่ะ
เร็วๆท่านี้
ขออะไรไปเนี่ยโอนด้วยนะ500โอ้ย โอ้ย โอ้ยแบบ
อะไรอ่ะ
เต้นตัวโยกเธอบอกชอบคนใส่แว่น
อะไรอ่ะ
เอ้ยมันก็ใส่แว่นเหมือนกันหมดนี่หว่า
แขนฟาดดิเนี่ยเมื่อกี้ ช่วยแม่ด้วย ไหนทำให้ดูดิล่ะ
เอาไอโลมาให้ดูหน่อยดิคิดถึงมันอ่ะ
เดี๋ยวป้ามึงเรียก
มึงอยู่ถ้าเรากินขนมตอนนี้เราจะผิดปะ
ไม่ผิด
อืม รอ ทำไมมันมาเที่ยวเงี้ย ทำไมมันเป็นแบบเนี้ยทำไมมันเป็นแบบอ้วงๆอ่ะ
君のとくさきたパミパナニパイクラギダラパピママナメ
กัดเหรอ
โลเจ เออ
คืออะไรอะอิงเอาเสื้อออกมาทำไม
ก็ใส่ไปพรุ่งนี้ไง
แล้วทำไมต้องเอาออกมา
เอาก็เราจะเอาไปใส่กระเป๋าไง
อา
อย่าบอก
เพนยา อาวกิชิวาวะ
โอ้ย
เฮนยา
หิวขนมอ่ะ
อา
กินขนมดีไหม
อาวกิชิวาวะ บัว
กินขนมดีไหม
เพราะว่า เอ๊ะเพลงประจำตัว
หืม
เพลงประจำตัว
เพลงอะไร
ไลออน
เพลง อากูนามาทาทา ลูนามาขยาย
เร็ว
โอ้ยแต่ว่าพี่ปายที่เขาบอกว่าพี่เมย์แบบว่าหัวเราะเหมือนเอเฮลิคอปเตอร์เหมือนจริงนะที่แบบเอะเอะเอะ
นามาทาทา ลูนามาขยาย
คิดให้มันเป็นเรื่องตลก
นึก ไม่มึงชอบร้องเพลงหนึ่ง
ตลกของฉากเหรอ
เพลงอะไรนะ
ไม่เหมือนตลกของฉากเลยอ่ะ
อุ้ยโลมันกัดแรงมากเนาะลวดเลย
ได้ฉีดยาปะ
ฉีดดิ
ฉันจะไป
หมายถึงกูอะฉีด
อยู่ด้วย
อะไรอ่ะ อะไร
กูแต่งเอง กูแต่งเอง
อุ้ย เงามากเลย
เมื่อกี้กูแต่งเองนะ
มึงมัน
อ่ะร้องอีกรอบเหมือนเดิมหรือเปล่า
ดอนพูดมากทำไมไม่เห็นร้องเลยวะ
ใจ
กูร้องเพลงเป็นที่ไหนล่ะ
เป็นร้องเป็นแต่ไม่ร้อง
เมื่อวานกูร้องเพลงอะไรนะ
อ่ะ
อิงเมื่อวานกูร้องเพลงอะไร
ดองดอง
ไม่ใช่ที่เมื่อวานเนี้ยเราร้องเพลงอะไรที่เราติดหูอะเรานึกไม่ออกอ่ะ ที่เราบอกว่าไม่รู้สิอ่ะ
ที่ควรรัก
วุ่นวายเหมือนตายวันแรก
ได้ไหม
อะไรนะทุกคน
ต้องไปหาพ็อปกันมาใส่ให้เยอะๆหรอกูจะได้ไปหาบ้าง
กำลังหาที่ตั้ง attitude อยู่
เจ็บ
ใช่
ใจ เขามองว่าเราหลายใจ ตัวเองจริงๆ เกินหัวใจ ไม่ได้ ยอมสองใจคือรักเธอ
ไม่ใช่
อิงอยากมานอนโซฟาเราปะ
ฮะ
อิง อิง
ฉัน
บอกเอง
อยากมานอนโซฟาเราปะ
ยอมต้องใจเพื่อรักเธอ
มันต้องเป็นแบบ
You
อิมพอไว้ขนาดนั้นใช่ไหม
โอ
yeah
้
ดัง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 
ไม่ตั้งใจฟังกูเลยอ่ะ
ว่าไงนะดอลลี่
ใครไม่ฟัง
ดอลลี่ว่าอะไรนะ
ใครไม่ฟังแคท
ไหนดอลลี่ว่าไงนะ ว่าไงว่าไง
เราถามว่า อิงอยากนอนโซฟาเราปะ
ทำไมอ่ะ
เอาช่างมันเถอะถ้าอิงจะ
จะเล่นมุกอะไรรออยู่
ไม่
อะไรอะแคท
ยังไง
อะไรอะ
มันนอนแล้วคุยกันไปเลย แล้ว
ยอมใจเพื่อรัก
ไม่ใช่บอกว่าฉันยอมสองใจเพื่อรักเธอ
มันต้องแบบนั้นเหรอ
ไม่ไม่ ไม่ฉันยอมสองใจเพื่อรักเธอ
เฮ้ยประสานเสียงได้นะ ไหนลองหน่อยดิ
อะลองดู
มึงเอากูด้วยเปล่า
อ่ะลอง
เอาอะ
ฉันยอมสองใจ
ท่อน อยากเป็นคนไม่ดี
ใครจะอยากเป็นคน
อยากเป็นเป็น
ไม่ดี
ผิด
ที่ใจไม่จำ
เอาไหม
ว่า ต้องควรรัก
ไม่ ไม่
ใคร อะ
ไม่นะคนละเสียงเมต่ำนะเดี๋ยวนี้สูงแคทกลางนะ
หนึ่ง
โอเคนะ
สอง สาม ใคร
ใครจะ
อยาก
เป็นคนไม่
เป็นคน ไม่ดี ผิดที่ใจ
ผิดที่ใจไม่จำมัน
ใจไม่เจอว่ามัน
มันไม่ควร
ละ ว่าเขาจังหวะเพลงไม่ได้อะ
มึงเอาสักขีดเลยละ เอาดีๆ
เอานี่ก็ไง สูงเนี่ย
เอาพอๆดิ
ไม่ลอง
อ่ะ ยังไง
ใครจะอยากเป็นคนไม่ดี ไปดีๆ
แคทต้องกลาง แคทจะสูงทำไมแคทต้องอยู่ตรงกลาง
แคทเสียงกลางแคทต้องใคร
ตามเราทำไม
จะอยากคนไม่ดี อ่ะ
มาหนึ่ง
เองเอาเสียงต่ำเดี๋ยวนี้ร้องเสียงสูงให้
อ่ะได้
หนึ่งสองสาม
ใครจะ
ใครจะอยากเป็นคน
เป็นคน ดี
ไม่ดี
ผิดที่ใจไม่จริง
ไม่ ว่ามัน
ไม่
กู
รักใคร
รักใคร
เจ็บที่
ผิดที่ค่ะมึงก็รู้ว่ากูร้องเพลงไม่ตรงจังหวะอ่ะพวกมึงก็ชอบมาแกล้งกูอ่ะมึงก็รู้ว่ากูร้องเพลงไม่ตรงจังหวะ
กูว่านะ มึงเชื่อกูไหม มึงเชื่อ กูไหมว่าเราอ่ะต้องสคริปต์ไปตอนเลย ไม่งั้นอ่ะเราร้องไม่จบ
ฉันยอมสองใจ ฉันยอมสองใจเพื่อรักเธออ่ะ
ฉันยอมสองใจพอรักเธอกูร้องได้แค่นี้
ไหนขอก่อน ไหนดอนลองคีย์ดอนก่อนดิ
อ่ะ หนึ่งเดี๋ยวนี้สูงนี่สูงให้นี่ว่านี่ได้
มึงแล้วทำไมมึงไม่บอกให้กูร้องเพลงให้ตรงคีย์ก่อนอยู่ดีมึงก็บอกให้กูร้องเพลงกลางแล้วกูก็ร้องไม่ตรงคีย์อ่ะ
ไหนด อนลองคีย์ดอนดิ
กูร้องเพลงไม่ตรงจังหวะมึงก็ชอบแกล้งกูกันอ่ะ
ไหนดอนลองดิ
ใครแกล้งแคท
ฉันยอมสองใจเพื่อรักเธอเอาแค่นั้นแหละ
ฉันยอมสองใจพอรักเธอนี่เลย
ฉัน ยอมสองใจ
เอออ่ะ
คือร้องเพลงไม่ได้ท่อง
ดอนเอาคีย์นี้เลยนะโอเคนะหนึ่งสองสาม
เออ เออ ฉันยอมสองใจพอรักเธอ
ฉัน ยอมสองใจ เอาไหนละอิง
เอาใหม่เอาใหม่
อิง โห
one two three
ฉัน
ฉันยอมสองใจ
ยอมสองใจพอรัก
เพื่อรั
เธอ
ก
อ่ะแค่นั้นเลย
ได้ไหมได้เลย
ใครที่อยาก ใครอยากจ้างเราร้องเพลงสามคนประสานเสียง ให้เตรียมเอียปลั๊กไว้ให้ดี
ฉันยอมสองใจเพื่อรัก
อิง
เธอ
หมอ
ขอไปเอาขนมมากินด้วย
อะไร
ถามอะไรหน่อยได้ปะ
ว่า
ตอนที่กินอันเนี้ย
ทำไม
เปิดยังไง
บิดไง
มันบิดยากมากเลยนะ
ไม่ฟังมันมีเทคนิคของมัน มันมีเทคนิคของมัน
คือ
เอาน้ำลายอย่างเงี้ยแต่อย่างเงี้ย แล้วเอาลิ้นดุน
มึงแกล้งกู
เอาลิ้นดุน
มึงแกล้งกู
มันจะเปาะมันจะเปาะออก เอาลิ้นดุนแล้วเดี๋ยวขวดมันจะเปาะออก
เอาดีๆดูหน้าเลย
ดุนตะแป๊บเนี่ยมันจะเปาะออก
สู้ดิวะ
ใครจริง มึงอย่ากินเลย เชื่อกูเหอะ ใคร
เอาแล้ว
ที่ เป็นคน
มามึงชุดนี้ซื้อที่ไหนอยากได้อ่ะ
อะไร
สีส้มที่ใส่อยู่อ่ะ
จำไม่ได้อ่ะ
กินอะไรอ่ะ
ไม่จำว่ามัน อุ๊ยตายห่า กลัวมงกุฎไปไว้ไหนนะ
<laughs> มีคนบอกว่าไม่ใช่เมล็ดเปาะแปะนะ ที่ดุลแล้วจะได้เปิด
มึงกูลืมมงกุฎอ่ะ
อ้าว
ในกล่องเปล่าอยู่ในกล่องไงข้างหน้าตรงข้างหน้า
กูลืมมงกุฎไว้ในรถเหรอ เออน่าจะลืมในรถแหละไม่ไปไหนหรอก หรือว่าอยู่ในห้องทีน่าวะ
ไปดูดิ
น้องมันนอนแล้วอะแล้วก็น่าจะไม่เกินนี้แหละ มีมงกุฎส้นสูงแล้วก็
ไม่แล้วไปเช้าไม่ใช่หรอต้องใช้เปล่า
ไม่มันต้องไปด้วยกันอยู่แล้ว
มาไม่ทันตอนร้องเพลงคันหูโคตรเพราะเลย
จริง
เหรอ
อืม
อันรู้ไม่รู้เป็นอะไร เขาจะไม่มาฟัง
อ่ะแล้วร้องก่อนที่เธอจะไปนอน
จะไม่ฟัง มึงอยากจะบอกว่าคอมเมนต์มันค้าง
เหมือนกันไม่เห็นเหมือนกันนานละ
คัน คันหู
ว่าเอะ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 
คารา คาราคาซัง
รักฉันรักฉันได้ ไหมฉันจะดูแลเธอให้ดีโปรดถามใจเธอ
ใช่จริง
ว่าฉันจะ
ว่า ใจฉันคงมีแค่ เธอ
เธอ ไปนอนแล้ว
โย
อู้ อู้ อู้
ร้องได้ว่าไม่ดูไม่ให้ดูเนื้อ
ดูอะไรร้องอะไร
อ่านหูอะ ร้องเลย แล้ว อุ้ย โอ๊ย อ่ะไม่ร้องอ่ะ
กูนอนละ
ให้ร้องท่อนนี้ก็ไม่ร้อง
ไม่ไม่ไม่กูนอนแล้วฝันดีนะทุกคน
เออทุกคนไปกันเถอะ
อยู่ไปจะนอนก็นอนเลย
ไปกันเถอะหนูหายมานานแล้ว
อยู่จะนอนก็นอนไปเลยนะ
Good night นะคะรักทุกคนนะ Good night นะบ๊ายบาย
มันรวดเร็วมากทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมาก
พี่ปาย